ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครอีกแล้ว เราก็มาอยู่กันที่ไหนหมิววันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมฉบัง
อ่าเราจะพาไปจุดชมวิวลับๆนะครับ ที่เปิดใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยอ่า ก็คืออ่าอยู่ตรงโซนอ่าชุมชนหมู่บ้านแหลมฉบังเนาะอืม
Okay.
ตรงนี้ก็จะมีอ่าพวก ชายหาดส่วนตัวนะ เล็กๆเนาะแล้วก็มีร้านอาหารพื้นบ้านเต็มไปหมดเลย และที่เปิดใหม่ล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะอ่าเป็นจุดชมวิวลับๆอืม ของแหลมฉบังนะเนาะอยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง เราก็ไม่เคยมานะ อืมโอเค มาวันธรรมดาด้วย คนก็น่าจะไม่เยอะใช่ไหมหมิว
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกัน อืมไป และสำหรับใครนะครับ อยากจะตามมาเที่ยวนะครับ ก็ง่ายแสนง่าย พิมพ์ใน Google Map ได้เลยครับเพื่อนๆว่าจุดชมวิวแหลมฉบังอ่า แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็การเดินทางก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ ก็เป็นถนนลาดยางตลอดสายเลย โอเค ประมาณนี้ นี่เพื่อนๆ เห็นป้ายนี้เลี้ยวขวานะ จุดชมวิวศาลเจ้าพ่อเขาแหลมนะ เออ ก็ ขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนี่เดี๋ยวเราจะมาดูทางกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขึ้นยากหรือเปล่านะ ผมก็มาครั้งแรกเลย นี่ น่าจะมีคนขึ้นไปเที่ยวเนี่ย บี เอ็ม น่า น่าจะเป็นคนจากต่างจังหวัด เออ เพราะที่เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่เลยมีอ่าหาดทรายลับๆด้วย แล้วก็มีจุดจุดชมวิวลับๆโอ้มาดูนะว่า ระหว่างทางเป็นไงบ้าง ก็ทางที่ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าขึ้นง่ายอยู่นะ เป็นทางอ่าลาดชันประมาณอ่าหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับ ก็จะเป็นทางแบบขรุขระแบบนี้แหละ สลับกับ ถนนลาดยางถือว่ามาได้อยู่
Okay.
ไม่ชันไม่อันตรายจนเกินไปนะครับ โอเค อ่ามีไก่ด้วยไก่ตันแน่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในการขึ้นมานะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับเพื่อนๆประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นเอง รวมระยะทางนะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรครับอ่า เวลาเพื่อนๆขึ้นมานะครับก็เจอโค้งตรงนี้นะ ก็จะมีอ่าป้ายนะครับ ติดไว้ข้างทางนะว่าจุดชมวิวเขาแหลมฉบัง ตอนนี้เรามาถึงตรงข้างหน้าทางเข้าใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนตรงแบบโค้งพอดีเลยเนาะ
ตรงโค้งพอดีแต่ว่าข้างบน อ่า
เออ
ขับขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้น ที่ราชการ
อ๋อเนี่ยมันอยู่ตรงโค้งเลย ไป ก็ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิวทิวทัศน์นะครับของนครแหลมฉบังกันนี่ ก็เป็นจุดชมวิวลับๆนะครับที่เพิ่งเปิดแบบสดๆร้อนๆเลยอ่า ใครสนใจก็สามารถตามมาเที่ยวกันได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นครับเพื่อนๆ แล้วเราจอดรถนี่เราเดินโซนนี้นะครับอีกไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองเราก็ถึงที่แล้วไม่ต้องเดินไกลนะ ข้อปฏิบัตินะครับก็มาหกโมงถึงสองทุ่มนะครับเพื่อนๆนะ และตรงนี้ครับยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วย อ่ามีความยาวสามกิโลเมตรนะ ก็จะเลาะป่าเลาะเขาเลาะทะเลนะครับสามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะอืมมีหาดทรายลับ ถ้ำทะลุอ่า ก็ต้องมีเวลานิดนึงนะครับใช้เวลาประมาณสามกิโลเมตรเลยในการเดิน นี่ครับโซนที่เรามาก็จะประมาณนี้เลยอ่าเป็นโซนเปิดใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ บรรยากาศดีนะ มองเห็นวิวนะครับของอ่านิคมอุตสาหกรรมอ่าแล้วก็จะเป็นเขาแหลมฉบังทั้งลูกเลยนะสำหรับโซนนี้ บรรยากาศถือว่าดีมากๆครับเพื่อนๆอ่าแนะนำว่าให้มาตอนเช้าหรือว่าอ่าตอนเย็นนะสามโมงลงไปนะครับ เพราะว่าผมมาตอนสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ยร้อนมากๆเลย โอเคมาแล้วก็บินโดรนนะครับเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะอืม ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวนะที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆก็ตามมาเที่ยวกันได้ครับเพื่อนๆ ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับจุดชมวิว แหลมฉบังเนาะ อ่าอยู่ในชุมชนหมู่บ้านแหลมฉบังนะ ก็จะอยู่อ่าหลังไอ้นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยแหละอืม สอบถามมาพี่ๆในพื้นที่เนาะเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติมาตอนตอนเย็นนะ อากาศจะดีมากๆเลยผมมาโอ้โหตอน สิบโมงสิบเอ็ดโมงมันจะร้อนไปนิดนึงอืมคนจะเยอะช่วงเย็นนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะอืมแล้วด้านล่างเนี่ยอ่าป้าบอกมันเป็นหาดลับนะครับแต่ว่ามันต้อง ลงเดินไปอีกหลายเมตรเลยผมก็เลยอ่ากะว่า จะไม่ไปหรอก <laughs> ก็ถ้าใครไปก็ฝากถ่ายมาให้ดูด้วยแล้วกันอืม แต่ผมก็เออเคยเห็นน้องๆเขาไปกันแล้วก็อ่าดูรูปมาบ้างนะครับก็จะมีอ่า ทางอะไรเขาเรียกทางทางเดินธรรมชาติเนาะเดินลงไปนะ
ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ สาม กิโลเมตร
เออมันจะแบบเดินเลาะ เขาเลาะหาดทรายไปนะสามกิโลเมตรอืมประมาณนี้นะครับใครมีเวลาก็ลองเดินไปดู
Okay.
ก็น่าจะสวยนะครับเดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ดูด้วยนะอืมบรรยากาศตรงแถวนี้เนาะ โอเคก็ลองมากันนะ อืมเป็นที่เที่ยวจุดชมวิวอ่า ในแหลมฉบังนะเปิดใหม่นะครับ ใครชอบเดินป่า ชมธรรมชาตินะครับอยู่กับป่าอยู่กับเขาอยู่กับทะเลแบบนี้นะใกล้ๆนะครับ ก็แหลมฉบังก็มีอ่าทะเลลับๆอยู่เหมือนกันอืม แล้วข้างล่างก็จะเป็นอ่ามีธงมีถ้ำด้วยนะเพื่อนๆอืม โอเคตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวว่าเดินไม่ไกลจอดรถแล้วก็เดินมาประมาณอ่าร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วอืมโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเก็บ ภาพ วิดีโอต่างๆนะไว้ให้ดูนะครับอืม โอเคครับเพื่อนๆก็ ถ่ายรูปกันแบบจุใจนะถ่ายอ่าโดรนมาให้เพื่อนๆดูด้วยอ่าสำหรับบรรยากาศที่นี่นะครับคือสวยดีนะ เป็นอ่าจุดชมวิวเปิดใหม่นะครับใครที่อ่าอยู่แถวนี้หรือว่าผ่านมาเที่ยวแถวพัทยานะก็ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ เสาร์อาทิตย์เขาบอกคนเยอะมากเลยสำหรับจุดชมวิวลับๆนะครับนี่อันนี้ก็เป็นนิคมนะครับของแหลมฉบังเนาะ ก็เดินไม่ไกลนะจอดรถแค่ตรงนี้เองอืม วันนี้เขามีงานไหว้นะครับ ของศาลเจ้าพ่อ เขาแหลมเนาะอันนี้คือศาลเจ้าพ่อเขาแหลมนะ ป้าบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคนชอบมาขอหวยอ ขอโชคขอลาภเนาะ ใครผ่านมาลองมาขอ พรได้นะครับอ่า สาธุ แล้วก็มากราบมาไหว้นะเป็นสิริมงคลนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้ใครผ่านมาลองมาเที่ยวนะ ผมว่า ไอ แหลมฉบังไม่มีแต่โรงงานอ่า เส้นทางธรรมชาติก็มีให้เดินด้วยสามกิโล มีเวลาหน้าลงไปเดินนะมันมีอ่าพวก หาดส่วนตัวอยู่เนาะอืมเป็นทางอ่าศึกษาธรรมชาติเดินเลาะหาดไปเลย โอเคประมาณนี้เนี่ยเดินนิดเดียวถึงถนนแล้ว ถ้ามาตอนเย็นๆอากาศดีแน่นอน ผมเล่นมาเกือบเที่ยงแล้วอ่ะอ่า โอเค ทางเทิงก็สะดวกนะขึ้นมาง่ายอยู่ แต่ว่าข้างบนนั้นขึ้นไปไม่ได้แล้วนะเป็นของอ่าทางราชการหมดเลยพื้นที่ โอเคบายมิว ก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะสำหรับ จุดชมวิวลับๆที่เปิดใหม่ ในแหลมฉบังเนาะก็ ลองเข้ามาเที่ยวชมกันได้เนาะแต่แนะนำให้มาตอนเช้าๆตอนเย็นๆดีกว่านะครับตอนนี้ว่าโหผมมาตอนเที่ยงวันไม่มีคนจริงแต่ว่าร้อนมากใช่ไหม
แนะนำให้มีหมวกแล้วก็
เออ แต่วิวเวิลด์ดีเลยใครจะมาเดินศึกษาธรรมชาติก็ได้แล้วไหมเนาะ อืมก็เป็นที่เที่ยวที่เพิ่งเปิดใหม่นะ ไม่กี่อาทิตย์นี้เองอืมใครว่างลองเข้ามาเที่ยวดูอ่า แล้วอนาคต ถ้า พัฒนาเป็นลานกางเต็นท์ได้ก็ดีนะเปิดสักห้าเต็นท์สิบเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าบรรยากาศก็ดีอยู่พูดถึง พวกสายแคมป์มากันอยู่แล้วนะครับ อืมจะมี แหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยอ่า โอเคประมาณนี้เนาะก็มาชมวิวมาเล่นน้ำมันได้นะมีทะเลแบบลับๆด้วยอ่าก็ แหลมฉบังก็ตอนแรกผมก็นึกว่ามีแต่โรงงานอุตสาหกรรมอ่า มีที่เที่ยวทางธรรมชาติด้วยอันนี้เพิ่งเริ่มนะพี่ๆ แบบเขาเพิ่งทำโครงการเริ่มขึ้นมาแหละอืมแต่ว่าดูดีเลยแหละ โอเคแล้วลองมาเที่ยวกันก็ประมาณนี้นะคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามชมได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปก่อนครับ